ในลักษณะของความโกรธเนี่ย มันจะค่อยๆทวีความรุนแรงขึ้น จาก จากระดับของความโกรธนะว่า โทสะก่อน พอจากโทสะ นะก็จะเป็นโกธะ นะโกรธโกธะโกรธ โทสะนี่ก็ไม่ชอบใจ พอโกธะก็โกรธ รุนแรงขึ้นมาอีกถ้าเราปล่อยให้จิตผูกกับอารมณ์ไปเรื่อยๆก็จะขึ้นมาเป็น อุปนาหะ อุปนาหะก็คือผูกโกรธ ไม่ชอบใจ โกรธแล้วก็ผูกโกรธ ขยับขึ้นมาอีกเป็นมัคคะ แปลว่า ความหักล้างความกล้าแข็ง ความลบหลู่คุณท่าน ก็เริ่มไม่สนใจละ ใครจะมีบุญคุณอะไรกับเรา เราก็ จะ ลบหลู่คุณท่านละ ไม่กตัญญูไม่กตเวทีไม่เห็นคุณและไม่ตอบแทนคุณละ แล้วก็ทำลาย นะซ้ำเข้าไปอีก อันนี้ก็เรียกว่ามัคคะ ขยับขึ้นมาอีกจะเรียกว่าปลาสะ แปลว่าความปองร้าย นะอ่า ก็จะขยับขึ้นมาเป็นความปองร้ายแล้ว นี่ก็จะ เป็นระดับของความเข้มข้นของความโกรธ พอความปองร้ายเนี่ยก็จะมีคำว่าปุละคือการฆ่าการประหาร นะ นี่ก็คือ ผิดศีลละ นะก็หนึ่งละมีการฆ่ากันละ นะ แล้วก็มาทบทวนพระองค์ก็บอกว่ากิเลสบางอย่างเนี่ย แก้ด้วยกายกับวาจาไม่ได้ต้องแก้ด้วยด้วยปัญญา นะต้องใช้ปัญญาปัญญานี้ก็คือการ การเห็นสัจจะแห่งการเกิดขึ้นและการดับไปนะ